แทนแทนสวัสดีครับวันนี้นะเรามากับของเล่นใหม่ครับก็คือนี่ครับเจ้ากบน้อยอบอบนี่ใส่กล่องมาเลยอันนี้คือส่วนที่แกะแล้วนะครับ นี่แกะแล้วจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับ เปิดสวิตช์นี้เปิดให้ดู นะ จริงๆมันใส่แบบให้มันยืนเฉยๆได้นะนี่เห็นไหม เห็นไหม อ่า ปิดสวิตช์ก่อนมาดูในกล่องกันก่อนครับว่ามันเป็นยังไง นี่ กล่อง แทนนี่ในกล่องมาก็จะเป็นแบบนี้เลยครับตัวละหนึ่งร้อยบาทเห็นไหม นี่จะมีฝาอย่างนี้ด้วยนะ นี่ นะ นี่เปิดพร้อมกัน แล้วก็ไปอยู่ในรางไป เอาออกวิ่ง เอาออกวิ่ง หาถ่านนี้ให้หน่อย โอ้เจ้าวัว ควาย สิงโต ม้า นี่ก็จะม้า นี่มาแล้ว เออ ดูเจ้ากบชนกันไปชนกันมาอยู่เลยนะสโนไวท์ขี่ม้า นี่ก็เจ้าควายโอเค ไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ